สวัสดีครับต้อนรับสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 12 มีนาคมนะครับ เรามีเรื่องคำเตือนนะฮะจากโรเบิร์ต คิโยสกิมาฝากเพื่อนกันด้วยนะครับ ใครที่กำลัง กังวลกับสถานการณ์ของ Bitcoin ตอนนี้ต้องฟัง นะฮะคลิปนี้เลย ขอบคุณแหล่งข่าวครับกับสยาม blockchain.com นะครับ โรเบิร์ต คิโยสกิครับหรือว่าพ่อรวยสอนลูกนะฮะชี้วิกฤตมาถึงแล้วแนะให้ตุน Bitcoin แต่อย่าไปซื้อของปลอมอย่าง ETF ครับ โรเบิร์ต คิโยสกิครับผู้เขียนหนังสือขายดีอย่างพ่อรวยสอนลูกนะครับล่าสุดก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ย้ำเตือนนักลงทุนถึงวิกฤตการเงินนะครับที่บัดนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตามคำทำนายของเขานะครับ คิโยสกิเนี่ยเผยว่าในหนังสือที่ตีพิมพ์ในปี 2014 เขาทำนายไว้ว่าโลกการเงินโดยเฉพาะกับตลาดหุ้นกำลังจะเกิดวิกฤตใหญ่อีกครั้งหนึ่งซึ่งในปี 2025 ที่ว่านั้น ก็ได้มาถึงแล้วนะครับส่งผลทำให้ฟองสบู่ทุกตัวกำลังที่มีอยู่นะฮะตอนนี้นะกำลังจะแตกนะครับ เขายังกล่าวอีกว่าวิกฤตการเงินครั้งนี้จะยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์และมีความรุนแรงยิ่งกว่าวิกฤตเมื่อปี 1929 ที่ทำให้ทั้งโลกต้องเข้าสู่ภาวะ The Great Depression ทั้งนี้ครับเขาได้ให้ขวัญกำลังใจแก่นักลงทุนนะครับว่า จงอย่าได้หวั่นเกรงหรือว่าหวาดกลัวแต่ให้อดทนตั้งสติใจเย็นๆเพราะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ ถ้าคุณฉลาดเพียงพอที่จะลงทุนในสินทรัพย์ถูกประเภทเช่น Bitcoin อสังหาริมทรัพย์แร่เงินและก็ทองคำ เหมือนกับตัวเขาที่ผ่านพ้นวิกฤตปี 2008 มาได้ อย่างไรก็ตามครับคิโยสกิก็ได้เตือนนักลงทุนอีกว่าในความเห็นของเขาครับการเข้าซื้อ ETF นั้นไม่ต่างอะไรกับการเข้าซื้อพันธบัตรสหรัฐ ซึ่งเป็นได้แค่ของปลอมครับดังนั้นหากนักเทรดอยากถือ Bitcoin ก็ให้ซื้อ Bitcoin จริงๆไปเลยดีกว่าครับ ก็อย่างที่อาจารย์ตั้มก็เคยพูดนะฮะ นะ not your key not your coin คือ ETF นะต้องเข้าใจก่อนมันเป็นกองทุนนะครับในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเราไปซื้อตรงนั้นเราไม่ได้ถือ Bitcoin จริงๆนะครับเพื่อนๆคุณอาจจะเป็นกองทุนขนาดใหญ่คุณอาจจะเป็น บริษัทขนาดใหญ่ที่จะเข้าซื้อ Bitcoin แต่อาจจะไม่ได้แบบกล้าซื้อ Bitcoin จริงไปซื้อ ETF แทนเพราะอาจจะรู้สึกสบายใจเนาะมีกลต.รับรองอะไรเงี้ย แต่คุณต้องเข้าใจก่อนนั่นไม่ใช่ Bitcoin นะครับนั่นเป็นแค่กองทุน ที่ ถือ Bitcoin แทนคุณนั่นแปลว่า มันไม่ใช่ของคุณ นะครับ เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้คุณก็ได้ เก็ตปะ ฉะนั้นถ้าเคยอยากถือ Bitcoin ต้องซื้อของจริงเท่านั้น แล้วช่วงนี้คือช่วงที่ บางคนบอกโอ้แดงเถือกเลยน่ากลัวราคาร่วงตายแล้วมันจะพัง ผมบอกก่อนนะฮะมีแต่คนปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละฮะที่คิดอย่างนั้น ทำไมรู้ไหม ทำไมรู้ไหม เพราะว่า ไอ้ราคาที่เขาบอกว่าล่วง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 โอ้ยน่ากลัวจังเลยนะครับ ตอนนี้แม่ง 79,000 80,000 อยู่อย่างเงี้ย 79,000 80,000 คุณเดี๋ยวก่อน ปีก่อนหน้านี้มันยัง 20,000 อยู่เลย เข้าใจความหมายไหม คือมันไม่ได้น่ากลัว มันเป็นการขึ้นลงโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งมีกระแสข่าวปั่น มันเกิดขึ้นได้ สิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงก็คือว่าในระหว่างที่ราคามันลงมาเนี่ย ซึ่งคุณสามารถซื้อมันได้ในราคาที่ต่ำลงเนี่ย คุณน่ะซื้อหรือยัง แล้วพอมันขึ้นไปสูงอ่ะนะครับ คุณน่ะ take profit แบบกำไรลอยตัวที่ไม่ได้ขายออกไปเนี่ย เท่าไหร่ นั่นน่ะสำคัญกว่านะครับ หรือคุณจะเก็บมันทุกระยะเป็น DCA ประจำก็แล้วแต่คุณนะครับ อยู่ที่คุณเลือกเลยสำคัญคือมีหรือเปล่า หรืออยากมีตอนมันราคาสูงๆมากๆ อย่างเช่น 250,000 เหรียญหรือ 500,000 เหรียญคำถามคือซื้อไหวเหรอ ต่อให้คุณซื้อได้ทีละน้อยๆ คุณก็ได้น้อยมากนะครับ นะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่เข้าใจไม่มีความรู้ศึกษาสิครับ ศึกษาเนาะไม่ใช่ฟังแต่ไอ้พวกกูรูที่ไม่ได้รู้จริง แล้วก็ศึกษามามั่วๆ หรือว่าเอาความเห็นตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วแม่งก็ไปบอกว่าอันนั้นดีกว่า อันนี้ดีกว่า มาซื้อทองคำมาซื้ออสังหาสิครับ มาลงใน Forex ดีกว่า มาซื้อหุ้นดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะบางที คุณต้องดูด้วยว่าเขามีผลได้ผลเสียอะไรกับสิ่งที่เขาพูดอย่างผมบอกว่า เฮ้ย ออมในบิตคอยน์ดิ ประเด็นคือผมไม่ได้อะไรกับคุณเลยนะ คุณจะซื้อจะเก็บเรื่องของคุณ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวนะครับ คุณจะไปใช้วิธีการในการซื้อยังไงออมยังไงมันเป็นเรื่องของคุณครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรของผมเลย เห็นป่ะ อันนี้คือเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อกัน แต่ผมบอกว่าคุณครับ อย่าซื้อบิตคอยน์เชื่อผม มาเรียนกับผมดีกว่า เดี๋ยวผมสอนเทรด เดี๋ยวผมสอน Forex ดีกว่า เห็นเงินกว่าครับ นี่มันของแท้ มันอยู่มานานแล้วตลาดมันใหญ่สุดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สิ ผมได้ประโยชน์ get ใช่ปะฉะนั้นคุณต้องเลือกเอาด้วยสติของคุณนะว่าคุณจะพิจารณาว่าควรเชื่อหลักการแบบใดกับคนแบบใดนะครับ ใช้สติกันด้วยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะ ยังไงฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยฮะ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ Rumble ช่อง THAITOWN Channel ครับ คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทยนะครับ ดูฟรีครับ ไม่ได้เสียตังค์อะไรเลย แล้วผมก็ทำให้คุณโดยที่ผมไม่ได้คิดอะไรสักบาทนะครับ แล้วก็ฝากติดตามมาด้วยนะ ผ่านทาง Facebook Fanpage นะ zacknowbody ชื่อเดียวกับ IG ของผมเนี่ยแหละครับ zacknowbody นะครับ แต่ชื่อกับ nobody เว้นนะ เป็น zack แล้วก็เว้นวรรค nobody ในแฟนเพจนะ หรือติดตามไลฟ์สดของผม พูดคุยสบายๆ ทุกเรื่องราวนะฮะในกูไม่ใช่ไลฟ์โค้ชครับไลฟ์7วันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมช่วงแบบปกติผมอัดคลิปนี่ช่วงบ่ายๆใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บผมก็ไปไลฟ์ละนะครับ หรือคุณอยาก support กันก็แล้วแต่คุณแต่ละช่องทางเลยทำอะไรได้ก็ทำหรือจะเป็น True Money ก็ได้ หรือว่า Bitcoin Lightning Network ก็ได้นะครับ ส่วนใครอยากเทรดอยากซื้อ Bitcoin ซื้อที่ Bybit ตรงนี้สแกนเลย หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ